สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี All New Isuzu MU-X ปี 2021 ครับ กับชุดแต่ง Freeform ครับ แต่งจัดเต็มกันอีกคันครับ เป็นสีขาวมุกเกรด Ultimate นะครับ ตัวนี้ เป็นเกรดตัวท็อปนะครับ แต่งกับชุดแต่ง Freeform มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนครับ ไฟด้านหน้าเกรดตัวท็อปก็เป็นไฟ multifunction นะครับ พร้อมไฟ daylight นะครับ สติกเกอร์ Redefine ด้านหน้าฝากระโปรงครับ พร้อมโลโก้ Isuzu ชุดโครเมียมครับ เขี้ยวด้านหน้าของกระจังหน้าก็จะเป็นชุดโครเมียม 2 เขี้ยวครับ พร้อมกับสเกิร์ต Freeform ด้านล่างนะครับ ด้วยไฟตัดหมอก bi-LED นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟปรับอัตโนมัติ 4 ระดับนะครับ มาดูลายแม็กของเกรด Ultimate กันครับ แม็กเดิมๆนะครับ เป็นสีขาวปัดเงาครับ สเกิร์ตด้านข้าง ชุดเสริมของ Freeform ครับ เบาจับประตูรถก็เปลี่ยนเป็นชุดลาย Kevlar ครับ ดูชัดๆกันครับ เป็นชุดหุ้มนะครับ เกรด Ultimate ไฟเลี้ยวก็จะติดกับกระจกมองข้างนะครับ ด้านข้างก็แต่งเสริมด้วยคิ้วกันสาดครับ หุ้มคิ้วล้อด้วยสีดำครับ สีดำเงานะครับ ชุดของล้อหลังครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็มีชุดด้านหลังครับ พร้อมสติกเกอร์ Redefine ท่อหลอก 4 ท่อด้วยกันนะครับ ตัดขึ้นมาก็เป็นโลโก้ Isuzu ชุดโครเมียมครับ หุ้มสีดำเงานะครับ บนโลโก้ Isuzu ส่วนไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายรมดำนะครับ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์ ชุดหุ้มดำของ Freeform นะครับ ดูมุมข้าง 45 องศาครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันอีกรอบครับ โอเคนะครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปครับ ว่าจะมีรถเกรดไหนรุ่นไหนออกจากโชว์รูมอีซูซุหาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ